นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจ วันนี้เป็นวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 5 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ดีเหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก สีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอโบลสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่าง และหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง เลขมงคลวันนี้เลข8เลข0และเลข9 Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่าในบางครั้งความแข็งแกร่งก็ไม่ได้มาจากชัยชนะ แต่มันมาจากความพ่ายแพ้ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ